ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ค่อนข้างไซด์เวย์พอสมควรพูดคุยพร้อมกันนะคะ กับทางด้านของคุณณัฐดนัยประทานพรทิพย์นะคะ ซึ่งเป็น Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์ตราสารทุนบลจ.ไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณณัฐดนัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณณัฐดนัยครับตอนนี้แน่นอนว่าเรื่องสถานการณ์โควิดยังควบคุมไม่ได้เลยนะครับและแถมยังมีเรื่องการยกระดับของความเข้มข้นของมาตรการกันด้วยเนี่ยคุณณัฐดนัยมองสถานการณ์แบบนี้ว่าส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับต่อตลาดหุ้นบ้านเราครับ
ค่ะ
ครับในส่วนของผลกระทบของตลาดหุ้นไทยนะครับเทียบกับสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังคงมองว่าหุ้นไทยเนี่ย ยังมีแนวโน้มที่ ปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการปรับตัวขึ้นเนี่ยแทนที่จะปรับตัวขึ้นในช่วงไตรมาสที่3เลยนะครับก็อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสที่4หลังจากที่ในช่วงไตรมาสที่3เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องฉีดวัคซีนให้กับประชากรภายในประเทศเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จำนวนผู้ติดเชื้อต่างๆเนี่ยมันจะเริ่ม ปรับตัวลดลงนะครับในช่วงไตรมาสที่4เป็นต้นไปนะครับก็เหตุผลต่างๆเนี่ยที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็จะขอโชว์ในสไลด์หน้านี้เป็นต้นไปเลยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกราฟที่โชว์เนี่ยก็คือเป็นดัชนีหุ้นไทยนะครับเทียบกับจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันนะครับที่เพิ่มขึ้นเราจะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อน่าสังเกตอันนึงก็คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับหลังจากที่ มีการคิดค้นวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้นะครับตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ย จะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยหุ้นไทยยังมีแนวโน้มในระยะกลางถึงยาวเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม
อืม
ก็คิดได้ชัดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยไม่ได้กังวลกับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันมากนักนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ติดตามในส่วนของตัว ประสิทธิภาพของวัคซีนเป็นหลักมากกว่าว่าวัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถป้องกัน
อืม
การกลายพันธุ์ของไวรัสได้หรือเปล่าซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไวรัส โควิด -19 เนี่ยกลายพันธุ์ตัวสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยวัคซีนแอสตราเซเนกาของเราที่เราเป็นวัคซีนหลักของประเทศเนี่ยยังสามารถป้องกันได้อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
การฉีดวัคซีนให้กับประชากรภายในประเทศเนี่ยจำนวนในระดับหนึ่งเนี่ย เราก็กะเวลาสักประมาณฉีดสักประมาณ 40-50 ล้านคนอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 3-4 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยก็จะสามารถ ที่จะควบคุมการตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสที่
โอ้
4 เป็นต้นไปได้นะครับ
อือฮึ
แต่อย่างอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับที่อยากจะชี้ให้เห็นเนี่ยก็คือผลกระทบของการล็อกดาวน์นะครับว่าจะมีผลกับ ตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็จะมาดูการล็อกดาวน์2 ครั้งที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่มีการ คิดค้นไอ้ตัววัคซีนดังกล่าวนี้นะครับก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย การล็อกดาวน์เนี่ยทำให้หุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงประมาณ 5-6% นะครับก็อย่างเช่นในช่วงวันที่ 19 ธันวาคมนะครับที่มีการล็อกดาวน์จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยหุ้นไทยก็ปรับตัวลดลง 6% และจุดนั้นเองก็เป็นจุดที่จุดต่ำสุดของรอบซะด้วยซ้ำนะครับที่หลังจากที่ประกาศล็อกดาวน์เสร็จหุ้นไทยก็ปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับเช่นเดียวกันในช่วงวันที่ 16 เมษายนที่มีไวรัสสายพันธุ์อัลฟาระบาดเนี่ยที่มีการ เหมือนกับประกาศพื้นที่คุมเข้มตามโซนสีต่างๆหุ้นไทยก็ปรับตัวลดลงจากประมาณ 1,600 จุดนะครับมาอยู่ที่ประมาณสัก 1,530 จุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นจุดต่ำสุดของรอบเช่นเดียวกันครั้งนี้ก็เราก็มองว่าตลาดหุ้นไทยก็ได้
อืม
price in ข่าวลบไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับในเรื่องการล็อกดาวน์ซึ่งปรับตัวลดลงจากระดับสัก
ค่ะ
1,640 จุดเนี่ยมาอยู่ 1,540 จุดนะครับก็ลงมา 5.6.5% นะครับจุดนี้เรามองว่าตลาดก็ price in ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับจุดนี้ถ้าเกิดนักลงทุนท่านไหนทยอย
อืม
ลงทุนได้นะครับเราก็เชื่อว่ามันก็เป็นจุดที่ต่ำสุดของรอบเช่นเดียวกันนะครับครับ
ค่ะ แล้วเราประเมินผลกระทบล็อกดาวน์รอบนี้ยังไงบ้างคะหมายถึงว่าอาจจะมีโอกาสลงไปมากกว่านี้หรือเปล่ามาตรการเยียวยาต้องรอไหมถ้าออกมาแล้วมันจะช่วยให้ rebound ขึ้นแค่ไหนหรือมองว่าพอ bottom แล้วเนี่ยที่เหลือคือไปต่อได้ค่ะ
คือมองว่าจริงๆตลาดหุ้นไทยในจุดนี้เนี่ย อาจจะลงไป ไม่ได้มากมากกว่านี้นะครับอาจจะลงไปต่ำสุดอาจจะอยู่ที่
อา
1,500 ถึง 1,520 จุดนะครับจาก
ค่ะ
อาจจะมีช่วงที่ความกังวลตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ประกอบกับมาตรการเยียวยาเนี่ยจำเป็นอย่างมากนะครับที่ต้องมีมาตรการเยียวยาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนที่เกิดการล็อกดาวน์ขึ้นนะครับเราก็เชื่อว่าโครงการไอ้พวกเราชนะอะไรต่างๆที่อดีตที่รัฐบาลเคยใช้เนี่ยน่าจะออกมาช่วยประคองเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นตัวต่อไปได้นะครับ ครับ
ค่ะอือฮึ
ครับ ครับทีนี้คุณณัฐดนัยครับเวลาเรามองหุ้นไทยแน่นอนว่ามันมีหลายกลุ่มนะครับหลาย segment ด้วยกันเนี่ยนะฮะ หุ้นกลุ่มใดครับที่ควรที่จะต้องจับตามองกันบ้างครับคุณณัฐดนัย
ในจุดนี้นะครับหุ้นที่ควรจะจับตามองจริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าหุ้น ในช่วงที่อาจจะมีการ control ผู้ติดเชื้อยังได้ไม่ดีนักเนี่ยเรามองว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับอย่างเช่นกลุ่มส่งออกเนี่ยซึ่งได้ผลประโยชน์เด้งเลยนะครับอย่างเช่นว่าค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกเนี่ยที่ฟื้นตัวขึ้นอย่างเช่นว่าผู้ส่งออกพวกอย่างทูน่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มที่เรามองว่าน่าสนใจอยู่ยังมีแนวโน้มฟื้นตัวในระยะ
อ๋อ
3-6 เดือนข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องครับ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วบลจ.ไทยพาณิชย์แนะนำยังไงดีคะสำหรับใครที่อยากลงทุนหุ้นไทยว่าควรจะลงแบบไหนกลุ่มไหนหรือว่ามีกองทุนแนะนำหรือเปล่า
ครับก็ถ้าตอนนี้นะครับก็ถ้าตอนนี้เรามองว่าหุ้นไทยเนี่ยถ้าแนะนำกลุ่มไหนก็ยังคงเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกก่อนนะครับในส่วนแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในจังหวะที่หุ้นไทยในกลุ่มที่เป็น reopening theme ต่างๆเนี่ยปรับตัวลดลงอย่างเช่นกลุ่มแบงก์กลุ่มค้าปลีกต่างๆจริงๆก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการสะสมในระยะยาวนะครับ ที่เรามองว่าในอีก3เดือนข้างหน้าเนี่ยถ้ามีการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยกลุ่มนี้ก็ได้รับผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็
ค่ะ
เป็นแนวโน้มที่สะสมส่วนหุ้นกองทุนที่แนะนำนะครับก็ จะเป็นกองทุน ไทยพาณิชย์ Select Equity Fund นะครับที่เราเลือกหุ้น top มาทั้งหมด30ตัวด้วยกันนะครับตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากในไตรมาสที่3จะเป็นไตรมาสที่หุ้นอาจจะแกว่งตัวออกข้างนะครับฉะนั้นการเลือกหุ้นเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ทำให้เราได้ผลตอบแทนในช่วงนี้เนี่ยก็มีกองนี้ครับที่เราเน้นหุ้นที่ตัวระดับท็อปที่เรามองว่ายังมีแนวโน้มเติบโตสูงอยู่นะครับ30ตัวด้วยกันนะครับครับ
อืม อืม
ค่ะ
นะเป็นกองทุนนี้เนาะ
มีหุ้นตัวไหนบ้างคะมียกตัวอย่างได้ไหมคะ ในกอง
ตอนนี้ก็
ไส้ในเนี่ยนะฮะ
<laughs> อาจจะบอกไม่ได้นะแต่ว่าถ้าดูจริงๆก็จะเป็นหุ้นหนึ่งก็มีทั้งธีมทั้งหุ้นพลังงานนะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็กลุ่มส่งออกอย่างที่เราชอบไปนะครับทั้ง
อืม
กลุ่มส่งออกพวกทูน่าต่างๆกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วก็กลุ่มพลังงานต่างๆที่เรายังคงมองว่ามัน ยังสามารถยังไปได้นะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
ค่ะแล้วมีความเสี่ยงอะไรต้องจับตาไหมคะ
ความเสี่ยงจริงๆที่ต้องจับตาจริงๆแล้วเนี่ยก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องไวรัสกลายพันธุ์นะครับที
อืม
อืม่
ถ้าเกิดว่ามันกลายพันธุ์จนกระทั่งวัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกันได้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงในระยะแบบ
อืม
พอสมควรเลยว่าทำให้หุ้นไทยหรือว่าหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงอย่างรวดเร็วได้นะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องมาตรการการลดวงเงิน QE ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่เรามองว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่4นะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยลบ นะ ในช่วงนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากการที่ ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้มีการสื่อสารออกมาอย่างชัดเจนนะครับตั้งแต่ไตรมาสที่2เป็นต้นมาแล้วนะครับเราเชื่อว่าผลกระทบของ QE ต่างๆเนี่ยในการลดวงเงินต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มีมากนักเหมือนในช่วงปี 2013 นะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองต่างๆเนี่ยที่อาจจะมีการชุมนุมการประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัย short term ที่กดดันทำให้หุ้นไทยเนี่ยมันอาจจะแกว่งตัวในช่วงสั้นๆได้นะครับก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดที่เราพิจารณาอยู่นะครับครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณณัฐดนัยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณณัฐดนัยประธานพรทิพย์นะคะจาก SCBAM นะคะก็ชัดเจนค่ะหุ้นไทยเนี่ยน่าจะลงไปค่อนข้างลึกแล้วนะคะก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้ไม่น่าต่ำกว่า 1520 หรือว่า 1,500 จุดนะคะขึ้นได้แต่อาจจะเลื่อนเวลาขึ้นเป็นไตรมาส 4 ลงทุนได้นะคะถ้าใครซื้อหุ้นรายตัวก็ส่งออกแบงก์พลังงานอิเล็กทรอนิกส์แต่ถ้าอยากซื้อกองทุนรวมก็ไทยพาณิชย์ Select Equity Fund นะคะเลือกมาให้และเน้นๆ30 ตัวค่ะ